วันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาอัปเดตถึงวิธีการเข้าอ่านแชทไลน์โดยที่ไม่ขึ้นสถานะอ่านให้อีกฝ่ายรู้นั่นเองนะครับ คือเราอ่านแล้วเขาไม่รู้ว่าเราอ่านนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีนี้ยังทำได้เฉพาะมือถือ iPhone อยู่นะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปในแอปพลิเคชัน Line เลยครับ หลังจากเข้ามาในแอป Line แล้วนะครับ ให้เราไปที่หัวข้อแชทครับ พอเราเข้ามาในหัวข้อแชทแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลือกห้องแชทที่เพื่อนส่งข้อความมาที่เราอยากเข้าไปอ่านนั่นเองนะครับ สมมุติว่าผมต้องการอ่านไลน์นายตึ๋งหนืดแบบที่ไม่ให้เขารู้ว่าผมอ่านแล้วนะครับ เราก็แค่กดค้างที่ห้องแชทที่เราต้องการเข้าไปอ่านนะครับ หลังจากกดค้างแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเด้งหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาแบบนี้ครับ โดยปกติเนี่ยหน้าต่างตรงนี้เนี่ยจะให้เราเลือกใช้งานฟังก์ชันต่างๆ อย่างเช่นปิดแจ้งเตือนหรือว่าลบแชทนะครับ แต่ว่าเราสามารถเข้ามาอ่านได้ในหน้าต่างนี้นั่นเองนะครับ เราก็จะเห็นเลยครับว่ามีข้อความอะไรที่ส่งมาหาเราบ้างนะครับ แต่เราไม่ต้องกดเข้าไปอ่านนะครับ ให้ดูแค่หน้าต่างตรงนี้ก็พอนะครับ หลังจากอ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามากดที่พื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้นะครับ แต่เราไม่ต้องไปกดตรงห้องแชทนะครับ เราแค่กดพื้นที่ว่างตรงมุมขวาล่างก็ได้ครับ มันก็จะกลับมาหน้าแชทแบบเดิมครับ แล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าข้อความที่เขาส่งมาเนี่ยยังขึ้นค้างแจ้งเตือนอยู่นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่จะช่วยให้เราสามารถเข้าไปอ่านแชทไลน์ได้ โดยที่ฝ่ายตรงข้ามเขาไม่รู้นะครับว่าเราเข้าไปอ่านแล้วนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ